สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับช่อง Monthon the Channel นะครับผมวันนี้ นะครับผมก็จะมาเล่าประวัติขององค์พระเตี่ยนฮู้หง่วนโส่ยหรือพระเล่าเอียนนะครับผม คำเตือนนะครับถ้าประวัติไม่ตรงกับผู้รู้หรือท่านผู้ชม ความรู้ของผมที่ผมได้มาเนี่ยไม่ถูกใจท่านผู้ชมก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ ไปชมกันนะครับผมประวัติขององค์พระเตี่ยนฮู้หง่วนโส่ยเนี่ยเดิมทีนะครับท่านเกิดใน รัชสมัยราชวงศ์ถังนะครับผมเดิมแซ่หลุยนะครับผม ชื่อฮ่งชุนนะครับ ท่านเนี่ยเป็นเด็กกำพร้านะครับพ่อแม่เอามาทิ้ง แต่ว่าอยู่รอดได้ด้วยปูนะครับบ้วนน้ำลายให้กินนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย ชาวนาก็มาเห็นนะครับชาวนาก็รับไปเลี้ยงนะครับด้วยความที่ท่านชอบ เสียงดนตรีนะครับผมท่านก็มัก ทำเครื่องดนตรีนะครับผมด้วย ทำเป็นปีไม้ไผ่แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ท่านโตขึ้นมาเนี่ยท่านก็ได้เล่น ทางราชสำนักก็ได้ เชิญให้ท่านไปเล่น นะครับดนตรีในตำหนักในนะครับจนได้เป็นนะครับ แม่ทัพในนั้นนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ย ศัตรูก็มาตีเมืองนะครับผมโดยความที่ท่านไม่ชำนาญเรื่องการศึกนะครับผมเลยทำให้ ศัตรูเนี่ยล้อมไว้นะครับล้อมทิศไว้เลยหลังจากนั้นเนี่ยท่านนะครับก็คิดอุบายขึ้นมาว่าให้แบ่งทหารเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยให้เป็นการแสดงนะครับหรือว่าหุ่นกระบอกคนนะครับผมให้ไปล่อลวงศัตรูไว้นะครับและ ทหารในกลุ่มนึงเนี่ยเป็นทหารซุ่มยิงนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ปล่อยทัพออกไปนะครับ ให้ฝ่ายซุ่มเนี่ยซุ่มไว้นะครับซุ่มไว้ในพุ่มหญ้านะครับ แล้วฝ่ายการแสดงก็ไปแสดงให้ คือไป อุบายครับไปหลอกให้ศัตรูในตกตะลึงเพราะศัตรูไม่เคยเห็นนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยพอศัตรู เขาเรียกตั้งตัวไม่ทันนะครับเล่นจนตั้งตัวไม่ทันเลยนะครับก็ ทหารของ พระเตี่ยนฮู้หง่วนโส่ยเนี่ยก็จัดการนะครับ จนตายนะครับผมจนชนะ หลังจากนั้นเนี่ยฮ่องเต้นะครับได้ประทานนะครับยศให้เป็นแม่ทัพเตี้ยนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ นะครับผมเป็นเทพนะครับหลังจากที่ท่านเสียสิ้นอายุขัยหรือว่าตายนะครับหรือ สิ้นชีวิตนั่นแหละครับ ท่านก็ได้ มีคนสรรเสริญโดยกลายเป็นองค์พระเตี่ยนฮู้หง่วนโส่ยนะครับลักษณะของจินซินท่านเนี่ยจะมีปูอยู่บนหน้าผาก นะครับหรือตรงปากตรงนี้ครับจะมีรูปปูแล้วก็ตรงหน้าผากจะมีรูปปูแล้วก็จะมีหมากับไก่นะครับที่ท่านเลี้ยง มันจะอยู่ที่ฐานนะครับผมแล้วก็ท่านเนี่ย จะจับเข็มขัดนะครับบางบ้านก็จะจับเข็มขัดนะครับบางบ้านก็ไม่จับนะครับผมโอเคครับถ้าใครชอบนะครับตำนานของพระ เตี่ยนฮู้หง่วนโส่ยหรือพระเล่าเอียหรือเตี่ยนต้อหวนโซยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกระทืบไลค์นะครับกระทืบเม้นด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
说结缘，把罪标尽，二是太上。